คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในแต่ละวันเราตื่นขึ้นมา แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนสิ่งอื่นใด แทนที่จะมองหน้าใครสักคนที่นอนข้างๆ หรือหายใจลึกๆ เพื่อเริ่มวันใหม่ เรากลับกดดูแจ้งเตือนที่รออยู่เต็มหน้าจอ ใจของเรายังไม่ทันได้ตื่น แต่สมองกลับถูกดึงเข้าไปในกระแสข้อมูลที่ไม่มีวันหยุด ผมอยากถามคุณว่า นี่คือชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า ในโลกยุคดิจิทัล เรามีทุกสิ่งเพียงปลายนิ้วสัมผัส เราสามารถรู้ข่าวทั่วโลกได้ในไม่กี่วินาที สามารถติดต่อกับใครก็ได้แม้อยู่ห่างกันครึ่งโลก แต่ในขณะเดียวกัน เรากลับรู้สึกเหงามากขึ้น ว้าวุ่นมากขึ้น และเหนื่อยล้ามากขึ้น มีคนจำนวนไม่น้อยที่ทุกเช้าต้องเลื่อนดูฟีดไม่รู้จบ จนเวลาผ่านไป1ชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่1ชั่วโมงนั้นอาจเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนทั้งชีวิตได้ ถ้าเราเอามาลงทุนกับสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ คุณเคยสังเกตไหมว่า เรามักจะรู้สึกเหมือนถูกโลกออนไลน์บังคับให้ต้องทัน ต้องไม่พลาด ต้องแชร์ ต้องโพสต์ ต้องตอบกลับให้เร็วที่สุด แต่ในความเป็นจริง สิ่งเหล่านั้นกำลังทำให้เราเสียไปทีละนิด ไม่ใช่แค่เวลา แต่รวมถึงสมาธิ ความสงบ และแม้กระทั่งความสุขที่แท้จริง คำถามคือ เรายังควบคุมชีวิตของเราอยู่ หรือจริง ๆ แล้วถูกหน้าจอควบคุมไปแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าการใช้เทคโนโลยีเป็นสิ่งผิด เพราะความจริงแล้วเทคโนโลยีคือของขวัญที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น ทำให้เรามีโอกาสเข้าถึงความรู้ ทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้น แต่ปัญหาที่แท้จริงคือ เรากำลังใช้มัน หรือมันกำลังใช้เราอยู่ต่างหาก ลองคิดดูซิว่า ถ้าเราไม่มีสติ ทุกคลิก ทุกเลื่อน ทุกการแจ้งเตือน ก็คือการดึงเราออกไปจากปัจจุบัน และค่อยๆ ปล้นเอาเวลาในชีวิตไป โดยที่เราไม่รู้ตัว ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตรงๆว่า ถ้าชีวิตยังเป็นแบบนี้ต่อไป อีก 5 ปีข้างหน้า คุณจะเป็นใคร คุณจะยังนั่งอยู่หน้าจอ รู้สึกอิจฉาคนอื่นที่ประสบความสำเร็จ หรือคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตด้วยสติ ควบคุมเทคโนโลยี แทนที่จะถูกมันควบคุม ลองนึกภาพตัวเองในอีก 5 ปี ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่ใช่แค่ผู้เสพข้อมูล แต่คุณจะเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเอง หลายคนบอกว่าชีวิตมันเหนื่อย เพราะต้องแข่งขันกับคนอื่น แต่จริง ๆ แล้วเรากำลังแข่งขันกับสิ่งที่อยู่ในมือเรานี่แหละ โทรศัพท์เล็ก ๆ ที่กินเวลาเราไปหลายชั่วโมงต่อวัน ถ้าคุณลองคำนวณดู จะพบว่ามันเทียบเท่ากับหลายปีของชีวิตที่เราปล่อยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วคุณอยากให้ปีเหล่านั้นหายไปฟรีๆไหม หรือคุณอยากใช้มันเพื่อสร้างสิ่งที่ทำให้คุณภูมิใจ ผมอยากชวนคุณคิดถึงคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะมองใครก็ตาม คนเหล่านั้นไม่ได้มีเวลา 30 ชั่วโมงต่อวัน พวกเขาก็มีแค่ 24 ชั่วโมงเหมือนคุณ แต่ความต่างอยู่ที่พวกเขาเลือกใช้เวลาอย่างมีสติ พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญ อะไรคือสิ่งที่ควรตัดออก และอะไรคือสิ่งที่ควรลงทุนลงแรงอย่างเต็มที่ ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้มาจากความโชคดี แต่มาจากการตัดสินใจในทุกๆวัน ว่าจะไม่ยอมให้ชีวิตถูกกลืนไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณอาจคิดว่ามันยากเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แค่การเลือกว่าวันนี้เราจะไม่หยิบโทรศัพท์ทันทีที่ตื่น แค่เลือกว่าก่อนนอนเราจะไม่เลื่อนฟีดจนนอนไม่หลับ แค่เลือกว่าจะใช้เวลาเพียง 10 นาที เพื่อหันกลับมาสนใจความคิดของตัวเอง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นที่จะพาคุณไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่กำลังต่อสู้กับการถูกรบกวนจากเทคโนโลยี เราทุกคนต่างเคยพ่ายแพ้ต่อการแจ้งเตือน เคยเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่สิ่งสำคัญคือ วันนี้คุณกำลังเลือกที่จะฟัง เพื่อหาทางออก เพื่อหาคำตอบว่า สติในยุคดิจิทัลหมายถึงอะไร และจะเริ่มต้นได้อย่างไร การฟังต่อจากนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ใช่การปฏิเสธโลกดิจิทัล แต่คือการรู้จักอยู่กับมันอย่างชาญฉลาด คุณจะได้เห็นภาพจริง จากคนที่เคยหลงทาง และหาทางกลับมาได้ คุณจะได้เข้าใจว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่หายากเกินไป แต่มันเกิดขึ้นได้จริง ถ้าเราเริ่มต้นลงมือ และคุณจะได้แรงบันดาลใจที่จะกลับไปควบคุมชีวิตของตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้วคำถามที่แท้จริงคือ คุณอยากเป็นทาสของหน้าจอไปตลอดชีวิต หรือคุณอยากเป็นเจ้าของเวลาของตัวเอง ถ้าคุณเลือกคำตอบที่ 2 คลิปนี้คือก้าวแรกที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้น
คุณลองจินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณนั่งอยู่ในร้านกาแฟเช้าวันจันทร์ กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาแตะจมูก คุณตั้งใจว่าจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนี้นั่งเขียนแผนงานสัปดาห์ แต่ทันทีที่เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น คุณหยิบมือถือขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ เปิดดูโซเชียลมีเดีย แล้วจู่ๆเวลาก็ผ่านไปเกือบ 20 นาที โดยที่คุณยังไม่ได้เขียนอะไรเลย นี่คือความจริงของชีวิตในยุคดิจิทัล เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังอยู่ในมือ แต่ถ้าเราไม่มีสติ มันก็กลายเป็นเครื่องมือที่ดึงพลังชีวิตเราออกไปทีละนิด หลายครั้งเราคิดว่าแค่เล่นโทรศัพท์สักครู่คงไม่เป็นไร แต่ในความเป็นจริง สมองของเราต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 20 นาที ในการดึงสมาธิกลับมา หลังจากถูกขัดจังหวะ นั่นหมายความว่า แต่ละครั้งที่คุณกดเช็คแจ้งเตือน คุณอาจจะสูญเสียเวลาครึ่งชั่วโมงที่ไม่เคยได้คืน แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเช็คมือถือ 10 รอบล่ะ นั่นเท่ากับคุณเสียเวลาไปเกือบทั้งวัน โดยไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เลย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานสายการตลาดออนไลน์ เขาเล่าให้ฟังว่าวันวันหนึ่งเขาหมกมุ่นอยู่กับการดูว่าโพสต์ที่เขาอัพไปมีใครกดไลค์กี่คน มีคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง บางครั้งนั่งเช็คสถิติจนลืมงานหลัก ลืมประชุมกับทีม สุดท้ายโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาต้องรับผิดชอบกลับล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาปล่อยให้สิ่งเล็กๆ อย่างการแจ้งเตือนบนหน้าจอมาดึงความสนใจออกไปจากสิ่งที่ควรทำจริง ๆ ในอีกมุมหนึ่ง ผมก็เคยเห็นคนใกล้ตัวที่เลือกใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ เขาใช้โซเชียลมีเดียแค่เวลาที่จำเป็น เขาไม่เปิดการแจ้งเตือนตลอดเวลา แต่จัดตารางให้ตัวเองชัดเจนว่า ช่วงเช้าจะอ่านข่าว 10 นาที ช่วงพักกลางวันจะตอบข้อความเพื่อน และช่วงเย็นจะโพสต์สิ่งที่อยากแบ่งปัน หลังจากนั้นเขาจะวางโทรศัพท์ แล้วไปออกกำลังกายทำอาหารหรือพูดคุยกับครอบครัว ผลลัพธ์คืออะไร เขามีเวลาเหลือให้กับตัวเองมากขึ้น ทำงานได้มีสมาธิมากขึ้น และที่สำคัญคือ เขายิ้มได้จริง ๆ โดยไม่ต้องพึ่งยอดไลค์บนหน้าจอ ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้น การใช้ชีวิตอย่างไร้สติในยุคดิจิทัล ไม่ได้ทำให้เราสูญเสียแค่เวลา แต่ยังทำให้เราสูญเสียตัวตน เราถูกกำหนดโดยสิ่งที่คนอื่นโพสต์ เราเปรียบเทียบชีวิตเรากับใครก็ไม่รู้ในอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็รู้สึกด้อย รู้สึกว่าตัวเองไม่พอเพียง ไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตของแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องวิ่งแข่งไปในทางเดียวกัน ลองคิดถึงนักธุรกิจหลายคนที่เราเห็นว่าเขาสำเร็จในวันนี้ ถ้าเราได้ฟังเรื่องราวจริง ๆ ของเขา จะรู้ว่าในช่วงหนึ่งเขาก็เคยพลาด เคยล้มเหลว เคยโดนวิจารณ์ แต่เขาเลือกจะไม่เอาเวลามานั่งจมอยู่กับความผิดพลาด เขาไม่ปล่อยให้ข่าวลือ คอมเมนต์เชิงลบ หรือแรงกดดันจากสังคมออนไลน์มาทำลายเส้นทางชีวิตของเขา เขามีสติที่จะบอกตัวเองว่า นี่คือทางที่ฉันเลือก ฉันต้องเดินต่อ
ในทางวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยาได้ศึกษาพบว่า สมองของเรามีวงจรโดพามีน ที่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นการแจ้งเตือน การเห็นข้อความใหม่ หรือแม้แต่จำนวนการกดไลค์ในโพสต์ สิ่งเหล่านี้ปลดปล่อยสารแห่งความสุขออกมาเพียงชั่วครู่ แล้วก็ทำให้เราต้องการอีกครั้ง คล้ายกับการเสพติดน้ำตาล หรือคาเฟอีน นั่นแหละคือเหตุผลที่หลายคนหยิบมือถือขึ้นมาทุกๆ 5 นาที แม้ไม่มีเรื่องด่วนอะไรเลย แต่ถ้ามองจากมุมมองทางพุทธศาสนา สิ่งนี้คือการที่จิตของเราไม่ตั้งมั่น ไม่อยู่กับปัจจุบัน เราถูกกิเลสเล็กๆ น้อยๆ ล่อลวงทำให้ใจวิ่งไปมาเหมือนลิง ที่ปีนต้นไม้ทั้งวันโดยไม่ได้หยุดพัก พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติอย่างชัดเจน สติคือการระลึกได้ทันทีว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรากำลังคิดอะไร แล้วเราจะไม่ปล่อยให้ความคิดหรือสิ่งล่อใจ พาเราไหลไปจนเสียสมดุล ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมไปปฏิบัติธรรม แล้วพระอาจารย์เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ท่านพูดว่าเคยมีพระหนุ่มที่เพิ่งบวชใหม่ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูทุกๆ 5 นาที แม้กระทั่งตอนเดินจงกรม เพราะเขาคิดว่ามันจำเป็น แต่พอพระอาจารย์ถามว่าที่เปิดดูเมื่อกี้ได้อะไรติดมือกลับมาบ้าง พระหนุ่มก็ตอบไม่ได้ นั่นแหละคือสัญญาณว่าเรากำลังใช้ชีวิตโดยไม่มีสติ เมื่อผมกลับมาใช้ชีวิตในเมือง ผมเริ่มลองปรับตาม ทดสอบด้วยตัวเองว่า ถ้าวันไหนผมตื่นมาแล้วไม่จับโทรศัพท์ก่อน แต่ลุกขึ้นมาหายใจลึกๆ นั่งเงียบๆแค่ 5 นาที ชีวิตทั้งวันมันต่างกันมาก ผมรู้สึกว่ามีสมาธิขึ้น ไม่เผลอจมไปกับความคิดฟุ้งซ่าน และสามารถโฟกัสกับงานได้ดีกว่าเดิม มันเหมือนกับว่าสติเหมือนปุ่มรีเซ็ตที่ช่วยให้เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ใจเราหลงทาง ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่เคยตั้งใจว่าจะพักสายตาแค่ 5 นาที แต่สุดท้ายก็กลายเป็นการนั่งเลื่อนหน้าจอ1ชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว หรือบางครั้งตั้งใจจะอ่านหนังสือ แต่สุดท้ายไปดูคลิปสั้นๆ จนหมดเวลาไปทั้งคืน แล้วพอถึงตอนเช้าก็รู้สึกผิด รู้สึกเสียเวลา นี่แหละครับ คือกับดักที่โลกดิจิทัลสร้างขึ้นมา แล้วเราตกลงไปทุกวัน แต่ข่าวดีก็คือ กับดักนี้ไม่ได้ปิดกั้นเราเสมอไป ถ้าเราเริ่มรู้เท่าทันมัน ถ้าเราเริ่มมีสติที่จะเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังถูกดูดไปกับหน้าจอ อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังจะเสียเวลาไปโดยไม่รู้ตัว การตระหนักรู้นั่นแหละคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มฝึกใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคดิจิทัลก็คือ คุณจะไม่ใช่แค่ผู้เสพอีกต่อไป แต่คุณจะเริ่มเป็นผู้เลือก คุณจะเริ่มมีอิสระจากการถูกครอบงำของเทคโนโลยี คุณจะไม่ต้องคอยตามใคร แต่คุณจะได้เวลากลับมาเพื่อสร้างทางเดินของตัวเอง ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราเป็นคนที่ทันทุกข่าวสารในโซเชียล แต่ชีวิตต้องการให้เราเป็นคนที่ทันความคิดและความรู้สึกของตัวเองมากกว่า และนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป ว่าเราจะใช้สติยังไงให้มันทำงานได้จริงในทุกวันของเรา เมื่อเรารู้แล้วว่าโลกดิจิทัลสามารถกลายเป็นดาบสองคม ทั้งมอบประโยชน์มหาศาล และพรากความสงบไปจากเราได้ในเวลาเดียวกัน คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะทำยังไงต่อดี เราจะจัดการชีวิตตัวเองท่ามกลางเสียงแจ้งเตือน ข่าวสารไม่รู้จบ และสิ่งล่อใจรอบด้านยังไง ให้สติของเรายังคงมั่นคง และไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่ฉาบฉวยเหล่านั้น ผมอยากพาคุณค่อยๆเดินทีละก้าว ไม่ใช่ให้คุณเลิกใช้โทรศัพท์ หรือปิดทุกช่องทางโซเชียล แต่ให้คุณใช้มันอย่างมีสติ จนมันกลายเป็นเครื่องมือสร้างชีวิต ไม่ใช่เครื่องมือทำลายชีวิต ก้าวแรกคือการหยุดแล้วมองเห็น ทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้เราขาดสติ ไม่ใช่เพราะโลกออนไลน์มันชั่วร้าย แต่เพราะเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกดึงเข้าไปในกับดักนั้น ลองสังเกตตัวเองเวลาที่หยิบมือถือขึ้นมา คุณหยิบเพราะจำเป็นจริง ๆ หรือเพราะแค่เผลอใจ ทุกครั้งที่มีเสียงติ้งดังขึ้นมาจากแอปแชท คุณจำเป็นต้องรีบเปิดอ่านทุกข้อความจริงหรือเปล่า บางครั้งมันอาจเป็นเพียงสติกเกอร์หัวใจจากใครสักคน หรือเป็นโฆษณาที่เราไม่สนใจเลย แต่เพราะเราไม่ทันสติ เราจึงยอมให้เวลาของเราถูกดึงออกไป ก้าวที่ 2 คือการตั้งกติกากับตัวเอง โลกดิจิทัลมันไม่มีทางหยุด แต่เราสามารถวางกรอบให้กับตัวเองได้ เช่น เลือกช่วงเวลาเช็คโซเชียลแค่วันละ 2 รอบ รอบเช้าสั้นๆ 10 นาที และรอบเย็นก่อนนอนอีก 10 นาที หรือถ้าคุณจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ทำงาน ให้ตั้งโหมดห้ามรบกวน เปิดการแจ้งเตือนเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับงานจริง ๆ เท่านั้น การวางกติกาไม่ใช่การจำกัดอิสระ แต่เป็นการสร้างอิสระที่แท้จริง เพราะคุณเลือกเองว่าจะให้เวลาไปกับอะไร ก้าวที่ 3 คือการฝึกกลับมาหาตัวเองผ่านสติ สติไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องรอไปปฏิบัติธรรมบนเขา ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง คุณแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ตอนตื่นนอน หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากใช้ชีวิตยังไง ตอนกินข้าว ลองวางมือถือแล้วมองอาหารตรงหน้า ฟังเสียงเคี้ยวอาหาร รู้สึกถึงรสชาติที่แท้จริง แค่นี้คุณก็กำลังฝึกสติในยุคดิจิทัลแล้ว ก้าวที่ 4 คือการสร้างพื้นที่ว่างในใจและเวลา เมื่อเราไม่ปล่อยให้ทุกการแจ้งเตือนมาขโมยความสนใจ เราจะมีเวลามากขึ้น เราจะมีสมาธิทำงานได้ลึกขึ้น เราจะมีพื้นที่ในใจเหลือไว้สำหรับความสุขเล็กๆ ที่เคยมองข้าม ลองนึกภาพตัวเองนั่งอ่านหนังสือเงียบๆสักครึ่งชั่วโมง โดยไม่แตะโทรศัพท์ หรือการได้นั่งคุยกับคนที่คุณรัก โดยไม่หันไปมองหน้าจอเลยสักครั้ง คุณจะเริ่มเห็นว่าความสุขจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนไลค์แต่อยู่ที่คุณได้อยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่
ก้าวสุดท้ายคือการเลือกอนาคตของคุณเอง ลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณยังปล่อยให้ชีวิตถูกควบคุมโดยโทรศัพท์และโซเชียล อีก 5 ปีข้างหน้าคุณจะอยู่ตรงไหน
คุณจะมีเรื่องราวอะไรเล่าให้ลูกหลานฟัง คุณจะมีความทรงจำที่เป็นภาพจากหน้าจอ หรือคุณจะมีประสบการณ์จริงที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง การใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคดิจิทัล ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปอยู่ป่า แต่มันหมายถึงการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ โดยไม่ให้มันกลืนกินคุณไป ลองคิดว่ามือถือของคุณเป็นมีดคมๆ ถ้าคุณใช้มันหั่นผัก มันก็ช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่ถ้าคุณถือมีดแล้วเหวี่ยงไปมาโดยไม่รู้ตัว คุณก็อาจทำร้ายตัวเองได้โดยไม่ตั้งใจ สติก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เมื่อไหร่ควรหยิบขึ้นมาใช้ และเมื่อไหร่ควรวางลง บางครั้งการฝึกสติในยุคดิจิทัล อาจเริ่มต้นจากการท้าทายเล็กๆ เช่น วันนี้ลองมีมื้อเย็นโดยไม่แตะโทรศัพท์สักครั้ง หรือจัดเวลาให้ตัวเองมีชั่วโมงปลอดหน้าจอทุกคืนก่อนนอน แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับจิตใจ ความสัมพันธ์ และแม้กระทั่งประสิทธิภาพในการทำงาน ผมเคยเจอผู้บริหารคนหนึ่งที่เคยติดมือถือหนักจนลูกชายตัวเล็กๆ ต้องมานั่งรอให้พ่อเลิกตอบเมลก่อนจะเล่นด้วย เขาเล่าว่าวันหนึ่งลูกถามว่า พ่อครับ พ่อรักโทรศัพท์มากกว่ารักผมหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนค้อนหนักๆตีลงไปที่ใจเขา และทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยน เขาเริ่มปิดการแจ้งเตือนหลัง6 โมงเย็น และกำหนดกติกากับตัวเองว่า เวลาที่อยู่บ้านคือเวลาของครอบครัว ผลลัพธ์คือ เขาได้เห็นรอยยิ้มของลูกมากขึ้น ได้ฟังเสียงหัวเราะของครอบครัว และกลับมารู้สึกว่าเขายังมีชีวิตจริงที่มีค่า คุณเองก็สามารถเริ่มได้จากตรงนี้ ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่เคยมาถึงเอง มันมาพร้อมการลงมือทำในวันนี้ ลองเริ่มด้วยการตั้งเวลาใช้โซเชียลมีเดีย ลองเลือกกิจกรรมเล็กๆ ที่ทำโดยไม่พึ่งพาโทรศัพท์ ลองมอบเวลา 10 นาทีในแต่ละวันให้กับการอยู่กับลมหายใจของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ คนที่ประสบความสำเร็จในโลกยุคดิจิทัล ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเผชิญความฟุ้งซ่าน แต่เป็นคนที่เลือกจะไม่จมอยู่กับมัน เขาเลือกสติแทนการปล่อยใจไหลไปตามกระแส เขาเลือกเวลาแทนการสูญเสีย และเขาเลือกความสุขที่แท้จริง แทนความสุขชั่วครู่จากหน้าจอ ผมอยากให้คุณถามตัวเองอีกครั้ง คุณจะให้ความกลัว การเสพติด และการเปรียบเทียบควบคุมชีวิตคุณไปอีกกี่ปี หรือคุณจะลุกขึ้นมาตอนนี้ แล้วเลือกใช้ชีวิตด้วยสติ เลือกกลับมาอยู่กับตัวเอง เลือกมองโลกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่แค่โลกที่ถูกกรองด้วยหน้าจอ และเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ คุณจะพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องตัดขาดจากเทคโนโลยี แต่คุณจะเป็นผู้ควบคุมมัน ใช้มันเพื่อเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง เชื่อมต่อกับคนที่รัก และสร้างสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตจริง ๆ นี่คือจุดเปลี่ยนที่คุณเลือกได้ และถ้าคุณฟังต่อไป คุณจะได้รู้ว่าการฝึกใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคดิจิทัล ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณหลุดจากกับดักของโซเชียล แต่ยังช่วยให้คุณได้กลับมามีความสุขอย่างแท้จริง
บางครั้งเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือเรื่องใหญ่
ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ต้องรอวันพิเศษ ต้องรอเวลาที่ใช้ แต่ความจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้ทันที จากวินาทีนี้ จากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่สามารถเปลี่ยนทั้งทิศทางของชีวิตได้ ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกวางโทรศัพท์ลง คุณกำลังเลือกให้เวลากับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณหยุดหายใจลึกๆ ก่อนจะกดเข้าไปดูการแจ้งเตือน คุณกำลังฝึกให้ใจคุณเป็นนาย ไม่ใช่ทาส ทุกครั้งที่คุณตั้งขอบเขตเวลาสำหรับการใช้โซเชียล คุณกำลังสร้างอิสรภาพให้ชีวิตตัวเอง การใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคดิจิทัล ไม่ได้หมายถึงการหนีออกจากโลกออนไลน์ แต่คือการใช้เทคโนโลยีโดยที่ไม่หลงลืมตัวเอง โลกดิจิทัลเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ถ้าเราใช้มันเพื่อเรียนรู้ สร้างสรรค์ เชื่อมต่อ และแบ่งปันสิ่งดีๆ มันจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า แต่ถ้าเราปล่อยให้มันควบคุมเรา มันก็จะทำให้เราหลงทาง ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และสุดท้ายเราก็จะมองย้อนกลับมาด้วยความเสียดาย หลายคนอาจเคยบอกตัวเองว่า จะเลิกเลื่อนฟีด จะเลิกไถมือถือก่อนนอน แต่ก็ไม่เคยทำได้จริง เพราะเรายังไม่ได้ฝึกสติอย่างจริงจัง ยังไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจากชีวิตกันแน่ ฉันต้องการความสุขจริง ๆ หรือแค่การยอมรับชั่วคราวจากการกดหัวใจของใครบางคน ถ้าคุณลองมองชีวิตให้ยาวกว่าวันนี้ ลองจินตนาการว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม ตื่นมาเลื่อนฟีด เช็คมือถือทั้งวัน คอยวัดค่าตัวเองจากยอดไลค์ คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะเต็มไปด้วยพลังงาน ความสุข ความสำเร็จ หรือจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความอิจฉา และคำถามที่วนเวียนในหัวว่าทำไมชีวิตฉันยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเลือกอีกเส้นทาง เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เลือกที่จะวางโทรศัพท์เมื่อถึงเวลา เลือกที่จะกลับมานั่งกับตัวเอง แม้เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน คุณจะค่อยๆ เห็นความเปลี่ยนแปลง คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตจริงนั้นมีคุณค่าและงดงามมากแค่ไหน เสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก การได้ใช้เวลากับครอบครัว การได้ลงมือทำสิ่งที่คุณฝัน นี่คือความสุขแท้จริงที่ไม่มีหน้าจอไหนมอบให้คุณได้ ผมอยากบอกคุณว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติในยุคดิจิทัลไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ไม่ใช่เรื่องสำหรับพระหรือปราชญ์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องสำหรับคุณสำหรับผมสำหรับทุกคนที่ยังอยากมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบในวันเดียว แต่คุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปมันคือชีวิตของคุณที่กำลังถูกใช้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา คุณจะยอมเสียมันไปกับการเลื่อนดูชีวิตคนอื่น หรือคุณจะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณอยากมีจริง ๆ อย่าปล่อยให้เทคโนโลยีเป็นเจ้านายของคุณอีกต่อไป เลือกที่จะเป็นเจ้าของเวลา เลือกที่จะใช้สติควบคุมมือและหัวใจของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเงยหน้าจากโทรศัพท์ แล้วมองไปรอบๆ คุณจะเห็นว่าชีวิตจริงมันเต็มไปด้วยสิ่งที่ควรค่าแก่การใช้เวลาอยู่กับมัน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำหนึ่งไว้ในใจคุณ ชีวิตของเรามีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้หล่นหายไปในโลกดิจิทัล สติคือกุญแจที่จะพาคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และปัจจุบันนี้เองที่เป็นของจริง อย่ารอให้วันหนึ่ง คุณมองย้อนกลับมา แล้วพบว่าช่วงเวลาที่มีค่าถูกใช้ไปกับการจ้องหน้าจอโดยไม่รู้ตัว ลุกขึ้นมาวันนี้เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วคุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่เคยหายไปไหนเลย มันยังอยู่ในใจคุณเสมอ แค่คุณกลับมารับรู้มันอีกครั้ง
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ